D-max d-max สามพัน มาจากโคราช Auto Direct Injection นี่เลย เครื่องเงียบไหมปะ
เดี๋ยวต้องดูรอบ
เนี่ยลายแล้วเนี่ย
ถ้าถ้ารอบมันได้มันก็จะเงียบ
ลอยแล้วเนี่ยลอยแล้ว เนี่ยไปแล้วเนี่ย
เพราะของเดิมมันเนี่ยสองพันมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง อัดวิดีโอก่อน
แต่ถนนไหนเราจะไปเนี่ย
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายปะ โอ้เครื่องเงียบมากเอาเรื่อง